เราแผ่ขยายอาณาจักรออกไปได้ไกลมากในยุคของท่านนะครับเรียกว่าเขมรครึ่งประเทศเนี่ยเป็นของสยาม
โอ
และก็ดินแดนฝั่งลาวที่ตีมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะครับก็ทั้งดินแดนลาวจนถึงเชียงขวางไปจนถึงเวียดนาม
้
นะครับก็เป็นพื้นที่
ของเราทั้งหมดเลยเหรอคะแต่เดิมโอ
ของสยามประเทศทั้งหมด้เลยก่อนที่จะมาเสียดินแดนให้กับทางฝรั่งเศส
เอ๊ะครูสันทำไมยังไม่มาสักทีนะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มีโอกาสดีพาน้องเปียโนมานะครับจะมาเที่ยววัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรีกันน้องเปียโนมี Facebook มี ไลน์ มี ไอ จี อะไรไหมจะได้ฝากท่านผู้ชมไว้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพข้างๆไว้ให้นะครับ
มีค่ะ ค่ะอาจารย์สันคะวัดเฉลิมพระเกียรติที่นี่มีความสำคัญยังไงบ้างเหรอคะ
ครับวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับเป็นวัดในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามครับ เป็นวัดที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี เริ่มสร้าง สองพันสามร้อยเก้าสิบ ได้แล้วก็มาเสร็จสิ้นในปีประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับก็ใกล้จะสิ้นรัชกาลแล้วล่ะครับในช่วงนั้นก็คือท่านอายุมากแล้วหกสิบกว่าเศษแล้วนะครับ ก็วัดนี้เนี่ยสร้างถวายให้กับตาคุณตาคุณยายนะครับแล้วก็คุณแม่ของท่านก็คือเจ้าจอมมารดาเรียม นะครับ
ก็ถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลเลยใช่ไหมคะ
เป็นวัดประจำรัชกาลวัดหนึ่งซึ่งจริงๆมีหลายวัดเพราะว่าในสมัยท่านเนี่ยใครที่สร้างวัดท่านจะถือเป็นเอ่อเป็นที่โปรดปราน
อืม
ในตลอดช่วงรัชกาลของท่านเนี่ย มีการรบกับเวียดนามถึงสิบสี่ปี
โอ้สิบสี่ปี
เรียกว่าอานามสยามยุทธนะครับแล้วก็มีการรบกับทางข้างฝ่ายพม่าปราบปรายทางตอนเหนือด้วยเราแผ่ขยายอาณาจักรออกไปได้ไกลมากในยุคของท่านนะครับเรียกว่าเขมรครึ่งประเทศเนี่ยเป็นของสยาม
โอ
และก็ดินแดนฝั่งลาวที่ตีมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะครับก็ทั้งดินแดนลาวจนถึงเชียงขวางไปจนถึงเวียดนาม
้
นะครับก็เป็นพื้นที่
ของเราทั้งหมดเลยเหรอคะแต่เดิมโอ
ของสยามประเทศทั้งหมด้เลยก่อนที่จะมาเสียดินแดนให้กับทางฝรั่งเศส นะครับซึ่งฝรั่งเศสก็มาเกเรกับเราแล้วก็มาเรียกค่าปฏิกรณ์สงครามยึดดินแดนฝั่งฝั่งประเทศลาวฝั่งประเทศเขมรไปนะครับ
น่าเสียดายนะคะ
คิดแล้วน่าเสียดายครับ สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับอาจจะลืมเลือนไปรัชกาลที่สามเนี่ยถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถมาก
อืม
นะครับ เราอาจจะไม่เห็นผลงานท่านโดยตรงในวันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ ก่อนท่านจะสิ้นราชการเนี่ยท่านฝากข้อความสำคัญไว้ให้กับรัชกาลต่อมาประโยคหนึ่ง ซึ่งท่านบอกว่าสงครามข้างพม่าและก็ข้างยวนเนี่ย น่าจะ
อืม
สิ้นสุดลงแล้วคงจะไม่มีอีกต่อไปแล้วแต่ให้ระวัง สงครามกับฝรั่งให้ดีนะครับ
อืม
สิ่งไหนที่เราต้องเรียนรู้จากเขาพยายามเรียนรู้ แต่อย่าไปนับถือเขา อันนี้เป็นข้อความสำคัญนะครับผมอาจจะไม่ได้ท่องเป็นประโยค คำต่อคำมาให้นะครับแต่ใจความสำคัญก็เป็นในลักษณะนี้
ค่ะ ท่านมองแบบข้ามช็อตมากเลยนะคะเนี่ย
ข้ามช็อตมากครับเมื่อเกือบสองร้อยปีที่แล้วว่าเราเนี่ย ต้องเรียนรู้ตัวเองนับถือตัวเองให้ได้ในสิ่งที่เราเก่งที่เราสำคัญ
จริง
วันที่เขาแจ้งข่าวมาว่าอังกฤษยึดพม่าได้แล้วนะครับน้องเป็นโนทราบไหม ทางเราเนี่ยไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อว่าจะทำได้
ทำทำไมเหรอคะ
เพราะว่าพม่าเก่งมากๆนะครับขนาดประเทศจีนซึ่งมีประชากรเป็นหลายร้อยล้านในในชั่วโมงนั้นลงมาตีนะครับพระเจ้าคังซีลงมาตียังตีเอาชนะไม่ได้
อืม อ
นะครับอังกืฤษเนี่ยเป็นเป็นเกาะซึ่งไม่ใหญ่มากแต่มีเรือและก็ปืนนะครับเขายึดพม่าได้
ม อืม
การสงครามนี้ เข้ามาเตือนเรา นะครับแต่ถ้าหากว่าเราใช้ช่วงเวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปีนั้นน่ะในการพัฒนาเราคงจะไม่เสียดินแดน ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนะครับก็คือฝั่งลาวเขมรเนี่ยให้กับฝรั่งเศส
น่าน่าเสียดายมาก
นะครับเราคงจะไม่ต้องเสียค่าปฏิกรณ์สงครามท่านทราบไหมครับค่าปฏิกรณ์สงครามเนี่ยเป็นล้านล้านบาทในวันนั้นท่านนับท่านใส่ให้เงินไว้ให้ในถุงแดง อ่าถ้าเราจะเคยได้ยินท่านเตรียมเงินไว้ให้ในถุงแดงแล้วเราก็นำมาเป็นค่าปฏิกรณ์สงคราม
อืม อ่าใช่ค่ะเรียน อื
นั่นนะฮะถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ของคนที่รู้ล่วงหน้า
ท่านเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนท่านยัง
ยังมีชีวิตอยู่
อ่า
นะฮะท่านเตรียมไว้ให้ก่อนเลยเป็นเงินนั่นแหละที่มาช่วยกู้ประเทศไทยไว้ไม่ให้
อืม
วันนี้เช่นกันนะครับเราก็ควรจะมีสำนึกว่า เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อที่จะให้รู้ว่าตัวเองน่ะอยู่ตรงจุดไหนของโลก นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนที่จะนำจุดที่แข็ง
ค่ะก็เดินเที่ยวมาบริเวณรอบวัดแล้วนะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์สารมากเลยค่ะที่พาเปียโนแล้วก็ทุกคนมาเที่ยวในวันนี้นะคะวัดที่นี่ก็สวยงามมากเลยค่ะบริเวณกว้างขวางแล้วก็ติดกับริมแม่น้ำด้วยนะคะ
จ้า จ้า คือการกลับเข้าสู่ธรรมชาติเนี่ยจะทำให้เรามีสติ ทุกคนมีความทุกข์อยู่แล้วครับแต่ว่าการแก้ไขเนี่ยไม่ใช่บนบานศาลกล่าวนะครับไม่ใช่ไปขอกับเทพสมมุติว่าคนเราจะจมน้ำเนี่ยกำลังจะจมน้ำตายนะครับ
ค่ะ
เราโยนอะไรให้ก็ต้องเกาะ โยนจะโยนถังแกลลอนน้ำมันขวดเปล่าอะไรก็ต้องเกาะไว้ก่อนแต่นั้นไม่ใช่สรณะที่เราจะยึด นะครับ ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราจะต้องเสี่ยงกับการว่ายน้ำเราต้องหัดว่ายน้ำด้วยตัวเราเองเริ่มต้นที่ตัวเอง นะครับวันนี้
เริ่มที่ตัวเองนะคะแต่ไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งใช่ไหมคะ
<laughs> วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาชมวัดกันแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ฟังโดยทั่วไปวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ภาพนิ่งภาพภาพนิ่งต้องปั๊มไง